วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราถ่ายในห้องรับแขกนะครับที่บ้านใหม่นะ แล้วก็ผมก็จะประกาศว่าเราจะไปเมืองไทยนะ ใช่เราไม่ได้ไปเมืองไทยตั้ง สอง ปีแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเราจะไปวันที่สองธันวานะแล้วก็กลับไปวันที่ สิบเก้า มกรานะครับ ก็ หนึ่ง เดือนครึ่งนะ แล้วก็ ใช่คราวนี้นะเป็น เป็นคุณแม่ที่จ่ายค่าตั๋วนะครับ <laughs> แม่เตี้ยงนะครับอ๋ออิซาเบลจะมาเนี่ยอิซาเบลมานี่มานี่มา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 นี่นี่อิซาเบลอ่าอ่ากำลังเล่นอยู่มีเสียงในบ้านหน่อยอิซาเบลอ่า you little princess อ่าเนี่ยอันนี้เป็นอิซาเบลนะครับ อายุสองขวบครึ่งนะ <laughs> อิซาเบล
สวัสดี
อืมอิซาเบล สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
เออเก่งมากอิซาเบลอืม
สวัสดีค่ะวิโอ
ใช่ daddy กำลังถ่ายวิดีโอนะครับ เราจะไปเดินทางเราจะก็เดินทางกับครอบครัว ผู้ใหญ่สองคนแล้วก็อิซาเบลแล้วก็ออกเซนนี่เอ่อตอนนี้ห้าเดือนนะครับ อีกสองเดือนก็เป็นเจ็ดเดือนนะ
ดา
โอเคอิซาเบลไปเล่นไปเล่นกับพี่เหลนไหมเดี๋ยว daddy จะถ่ายวิดีโอนะ ผมสามารถที่จะยืมเอ่อ เอ็ม จี สี่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ hour แต่ว่าผมไม่รู้ว่าคุณสนใจไหมเพราะว่ามันอาจจะมีรถคันอื่นที่มันน่าสนใจมากกว่านะครับ แล้วก็ มี ถ้าถ้าใช่ดีนะครับ ผมอยากจะยืมรถที่เชียงใหม่นะครับ มันง่ายกว่า เพราะว่าผมก็จะอยู่แถวเชียงดาว ส่วนใหญ่อยู่แถวเชียงดาว แต่ก็จะมีไปเชียงใหม่บ้างนะครับ แล้วก็มีใช่มีเป็นมันเป็นโชว์รูมนะครับของ Deepal กับ Wuling นะผมก็สามารถที่จะยืม Deepal ได้กับ Wuling แต่ว่าปัญหาคือ เอ่อเราจะยืมได้แค่หนึ่งวันนะครับเฮ้ยจริงๆน่าจะเขียนเนี่ยนะ one ถ้าจะให้ดีผมต้องยืมสักสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ไม่รู้อ่ะผมต้องหาคนอื่นมั้งหรือว่าที่ที่เจ้าอื่นที่สามารถที่จะให้ยืมได้ แต่ว่าผมก็ต้องอธิบายนะครับว่าส่วนใหญ่นะถ้าเป็น press car มันจะอยู่ที่กรุงเทพเท่านั้นครับเหมือนเหมือนตอนผมอยู่นอร์เวย์แล้วก็ผมก็ ยืม press car ที่นี่นะก็เป็นออสโลนะครับ มันจะเป็น headquarter ที่เขามี press car ถ้าเป็น dealership หรือว่า showroom มันจะเป็น แบบรถที่มันอาจจะมีสติ๊กเกอร์ข้างๆรถนะครับ แล้วก็มันก็เป็นสำหรับ ลูกค้าที่อยากจะซื้อ แต่เขาจะให้ยืมแค่หนึ่งวันอย่างนั้นนะผมต้องการ อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโชว์รูมที่ที่อยากจะให้ผมยืมหนึ่งอาทิตย์ไหมหรือว่าขึ้นอยู่กับว่า แบรนด์ไหนเขาอาจจะให้เรายืมหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะครับ ถ้าเขาตกลงกับกับ headquarter ว่ายังไงนะครับ EVme นั่นเขามีรถเยอะมากนะครับ อันนั้นนี่ <laughs> หลายแบรนด์เลย อันที่ list นี่มันอาจจะไม่เต็มนะ มันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มี Ceramic Pro อันนั้นเนี่ยเราต้องการรถแบบคล้ายๆแบบส่วนตัวที่เราไปไปธุระไปกินข้าวไปอะไรนิดหน่อยนะครับตอนโดยเฉพาะตอนผมไม่อยู่นะตอนผมกำลังไป test รถนะครับเราก็ต้องการอีกรถอีกคันหนึ่งนะอะไรก็ได้ครับแล้วก็มี Jaecoo หก อี วี มันเป็นคล้ายๆอะไรเนี่ย Jeep อะไรอย่างงี้นะครับ off-road car นะก็สนใจนะอันนั้นผมสนใจนะครับ ผมอยากจะถามคุณว่า ช่องไทยอ่ะคุณสนใจ รถไหนบ้างอ่ะผมได้ถามช่องหลักนะครับเขาก็มี list ว่าเขาสนใจอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะคือที่อยากจะถามว่ามีใครรู้จักรู้จัก ร้านโชว์รูมหรือว่าอะไรไหมที่ที่มีรถที่ให้ผมยืมที่เชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะเชียงใหม่นะที่กรุงเทพนี่ก็มันก็มีปะเลอะอยู่แล้วนะที่เราจะได้ยืมนะครับแต่ว่า ถ้าได้ยืมที่เชียงใหม่มันดีสุดเพราะว่าผมมีเวลาแค่หกอาทิตย์แล้วก็ปกติตอนผมทำงานที่นอร์เวย์นะครับผมก็จะยืม หนึ่งคันหนึ่งอาทิตย์ก็แปลว่า มีเวลาแค่ test หกคันนะครับ นอกจากถ้าเรา double up เรา <laughs> ยืมสองคันพร้อมกันนะครับ แล้วก็ test จะได้ test พร้อมกันได้เพราะว่าแล้วก็ถ้าเราจะถ่าย Banana Box หรือว่าอะไรรีวิวภายในหน้าบ้านนะครับนั่นน่ะ มันใช้เวลาสักหนึ่งหนึ่งชั่วโมงถ้าเรามีสองคันพร้อมแล้วเราก็จะได้ test ให้มันจบแล้วก็จบ แล้วส่วนใหญ่ถ้าเรามีหนึ่งคันหนึ่งอาทิตย์นะตอนผมอยู่ที่นอร์เวย์นะครับเราไม่ใช่จะ test ตลอดนะครับหนึ่งอาทิตย์นะมันก็จะมีช่วงว่างบ้างแล้วถ้ามีสองคันมันจะดีกว่านะครับเราก็สามารถจะ test ได้สิบสองคันนะประมาณสิบสองคันนะครับก็ คุณว่าอย่างไงเนี่ยผมก็อยากจะ brainstorm กับคุณหน่อยคุยกันหน่อยว่าเราน่าจะทำยังไงดีนะครับให้มันให้มันได้ test รถมากสุดนะครับแต่ว่าเราคงต้องเลือกรถคันไหนที่มันสำคัญสุดนะครับ แล้วก็ผมก็เคย test เอ็ม จี เอ้ยไม่ใช่เคย test ใช่ เอ็ม จี เคย test แล้ว และ เอ็ม จี สี่นั่นนะผมก็เคย test ที่นอร์เวย์ก็รู้ว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนมันวิ่งได้ไกลแค่ไหนแล้วจะไป test ที่เมืองไทยมันก็ไม่ค่อยต่างกันเยอะนะครับมันก็จะ วิ่งได้เหมือนคล้ายๆที่นอร์เวย์นะครับตอนหน้าร้อนนะแล้วก็ หนึ่งพัน กิโลเมตรนี่ผม ต้องทำที่นอร์เวย์สวีเดนนะครับมันทำที่เมืองไทยไม่ได้เพราะว่าถนนที่นู่นไม่ค่อยดีเหมือนที่นี่นะครับ ก็ถ้าเราจะ test อะไรที่นี่นะครับที่เมืองไทยนะมันก็ต้องเป็น เออไม่รู้นะผมอยากจะทำ banana box test นะครับ banana box test ไปดอยอ่างขางแล้วก็อาจจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนแล้วก็รีวิวภายในแล้วก็อาจจะมีแบบว่าถ้ามันสำคัญนะก็แบบเร่งเร็วแค่ไหนนะครับถ้ามันเป็นรถที่มันเร็วหน่อยนะครับเหมือน เอ็ม จี Cyberster เอ่อแล้วก็ นอกจากนั้นก็ไม่แน่ใจเอออาจจะมี Sunday Drive ใช่ โอเคจะพูดถึง Banana Box Test นะ ผมจะพยายาม เอากล่องกล้วยจากที่นี่ไปแล้วนะครับเพราะเราก็มีไอเดียตั้งนานแล้วว่าเออเราทำยังไงดีนะเราเราเอากล่องกล้วยอันหนึ่ง หรือว่าเราวัดตัวมันใหญ่แค่ไหน แล้วก็เอาไปที่เมืองไทยให้เขาทำ กล่องกล้วยมา ที่จริงก็ได้นะครับ แต่ว่า ปัญหาคือมันอาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เราจะต้อง ถ้าใช้ดีเราต้องใช้กล่องกล้วยจากนี่นะครับ original test มันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็โอเค มี plan ว่าจะ test อะไรบ้างอ่ะ Bangkok Challenge นี่ที่มันวุ่นวายนะคือเราจะต้องรีบเราต้องขับเร็ว เกิน limit นะครับ แล้วก็บางทีก็โดนปรับแล้วว่าโดนเสียภาษีนะครับใช่ <laughs> ที่ checkpoint นะ <laughs> ก็ไปได้ไปเจอ ไปเจอเพื่อน <laughs> ตำรวจที่นั่นอ่ะเหนือจาก อยุธยานิดหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าใจดีเราก็ไม่อยากจะรีบนะครับ มัน ก็ ผมก็คงไม่ขับ Bangkok Challenge นะครับ มันจะมันวุ่นวายนะครับ แล้วก็ปัญหาคือหลายที่ที่ชาร์จ ผมอยากจะไปไปเยี่ยมไปแวะไปชาร์จ แต่ว่ามันไม่อยู่ติดกับถนนใหญ่ซูเปอร์ไฮเวย์มันจะมันจะต้องออกไปนิดหน่อย อาจจะไปที่ห้างที่ไหนที่หนึ่งนะครับ แล้วถ้าเราขับ พัน เอ้ยแล้วเราขับ Bangkok Challenge เราไม่มีโอกาส เราจะต้องไปชาร์จแค่ข้างถนนนะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะตัดไปนะ Bangkok Challenge อาจจะทำครั้งหนึ่งดูก่อนนะครับ นอกจากนั้นนี่ผมก็จะขับ chill chill หน่อยนะครับ แต่ว่าขากลับนะส่วนใหญ่ขากลับผมจะผมจะขับ Sunday Drive จะลองดูว่าถ้าเราขับช้าๆหน่อย ประหยัดไฟอาจจะปิดแอร์หรือว่าอะไรนะหรือว่าใช้ OnlyFans มันจะทำให้มันใช้ไฟฟ้าน้อยแล้วมันจะวิ่งได้ไกลแค่ไหน เหมือนผม test กับ Model Y แล้วก็ อี คิว เอส นะครับของที่แล้วนะสอง สองปีก่อนนะครับ ก็คงจะทำอย่างนั้นนะมี plan นะครับ แล้วก็อยากจะ test นะขึ้นดอยอ่างขางว่ารถ Xpeng หรือว่าอะไรเนี่ยมันจะมีปัญหาไหมตอนขึ้นดอย แล้วก็ตอนลงดอยมันจะมีปัญหาไหมอย่างเงี้ยครับก็อยากจะอยากจะรู้นะครับ แต่ว่าโอเคกลับไปดู list อีกทีหนึ่งนะครับว่า เรา เราน่าจะยืมคันไหนนะครับ ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะคิดว่า Xiaomi มันจะเข้าไทยแต่ยังไม่เข้าไทยก็เสียดายนะ Xiaomi นี่น่าสนใจนะสำหรับเพราะช่องหลักนะครับมันเป็นแบบคล้ายๆซูเปอร์คาร์แล้วนะ แต่ว่าอย่างน้อยนะที่ผมกะนะคืออยากจะ test Deepal รู้สึกว่า Deepal มันมีคนสนใจเยอะนะครับ เอ็ม จี นี่คงคงไม่เอานะครับก็ขอโทษนะ เอ็ม จี แต่ว่าผมต้องเลือกที่มันสำคัญกว่านี้ ถ้าผมอยู่เมืองไทยนานกว่านี้ ผมก็อยากจะลืม เอ็ม จี สี่ แล้วนะครับ แล้วก็ วูลิงอะไรนี่ก็น่าจะลองเพราะมันเป็นมันคงจะเป็นรถรถที่มันถูกหน่อยนะครับ แล้วก็รถเล็กๆแหละบีบิงกูนี่มันเล็กมากเลยนะครับ ก็น่าจะลองนะรถสามเหลี่ยมหรือว่า <laughs> แล้วก็ Xpeng จี หก ใช่ผมได้ลองที่นอร์เวย์แต่ว่าผมว่ามันสำคัญมากที่เมืองไทย แล้วผมก็ต้องยืมแล้วก็ test ที่เมืองไทยหนึ่งอาทิตย์นะครับ ขึ้นดอยอ่างขาง Sunday Drive ขากลับนะครับ จากเชียงใหม่หรือว่าเชียงดาวแล้วนะครับเดินจากเดินทางจากเชียงดาวไปกรุงเทพนะครับ มันต้องชาร์จที่ไหนยังไม่รู้นะ เอ็ม จี Cyberster มันจะขึ้นมันจะเข้านอร์เวย์แล้วนะครับ หรือว่ายุโรปนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เอ็ม จี Cyberster อยากจะลองเอ่อ Model สาม Highland แต่จริงผมได้ test หลายครั้งแล้วที่นอร์เวย์แต่ว่าเอ่อ มันก็อาจจะน่าสนใจสำหรับคนไทยนะครับที่ test นะผมก็โอเคอาจจะ test นะครับ Ioniq ห้านี่ผมไม่รู้นะมีคนแนะนำว่าเออเอออยากจะอยากจะให้ลอง Ioniq ห้าแต่ว่าผมคงไม่ทำนะครับเพราะว่าได้ทำ Ioniq ห้าตั้งเยอะแล้วที่นอร์เวย์แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานนะผมจะยืม Ioniq ห้าที่มันอัปเกรดมีอัปเกรดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ Ioniq เออแล้วก็ อี วี หก นะครับนะแปลว่าผมก็จะ test เต็มที่อยู่แล้วที่นอร์เวย์นะครับก็คงไม่ต้องใช้เวลากับ Ioniq ห้าที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็ Ora เออแต่ว่า Ora ศูนย์เจ็ดนี่ผมอยากจะ test นะครับ <laughs> น่าสนใจนะถึงแม้ว่ามันยังไม่มายุโรปแต่ว่าผมก็สนใจนะครับอยากจะ test แล้วก็อย่างอื่นนี่ไม่รู้นะ Ion Hyper เอช ที อะไรก็ ที่จริงน่าจะ test นะครับเหมือนกันนะ Zeekr Zeekr X กับศูนย์ศูนย์เก้าก็อยากจะ test นะจริง list ที่เขามีเนี่ยนะของ EVme นะน่าสนใจทั้งนั้นนะนอกจาก Ioniq ห้านะครับไม่รู้ว่าคุณเห็นด้วยไหมหรือว่ามี อันอื่นไหมที่ผมอยากจะ test ถ้ามีนะก็บอกคอมเมนต์นะครับผมจะได้เขียนใน list แล้วก็ติดต่อ ตอนนี้ทุกวันนี้นะครับ ผมกำลัง test Polestar สี่นะครับที่นอร์เวย์นะแต่ว่าแปลกนะว่าที่เมืองไทยเขาไม่มี Polestar เพราะว่า Polestar นี้เขาผลิตที่จีนนะครับแล้วก็มี Polestar สองตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่รู้นะ Polestar สี่นี่ก็มันจะเป็นคล้ายๆ Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ มันเป็นแพลตฟอร์มเหมือนกันแต่ว่านอกจากนั้นนี่ช่วงล่างกับภายในกับอะไรทุกอย่างมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ได้ test Polestar สี่นะแต่ว่าผมได้ถ่ายแต่ภาษาไอ้ภาษาอังกฤษนะครับไม่ได้ถ่ายภาษาไทยถ้าคุณสนใจก็เข้าไปดูในช่องหลักนะครับเพราะว่า Polestar สี่นี่มัน แปลกๆนะนะ ผมว่าทำไมจะซื้อ Polestar สี่ทำไมที่ยุโรปแล้วไม่ซื้อ ซื้อ Volkswagen ไอ ดี เจ็ด แทนมันก็เป็นเซดานแล้วก็มีที่เยอะแล้วก็ ราคาพอๆกันนะครับ เพราะว่า Polestar สี่นี่ซอฟต์แวร์มันแปลกๆนะแล้วผมก็ไม่รู้นะว่า Zeekr นี่มันจะคล้ายกันเพราะว่า Zeekr ใช่มันก็มาจากจีนเหมือนกันนะ แต่ว่าที่ผมจำได้ผมเคย test Zeekr ที่ที่สวีเดนแล้วมันมันแปลกๆนะมันมีหลายอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบนะที่เขาดีไซน์นะครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์กับ region กับ อะไรหลายอย่างนะ ก็แต่ว่าโอเคก็เราก็จะลองนะครับเราก็จะ test ดูทุกอย่างนะครับ <laughs> ว่าเป็นยังไงนะไออิซาเบลไม่ได้ดิอะ ไม่ได้ดิอ่ะ เอออืมไม่เป็นเรื่องกับออกเซลเหรอ เอ้ยจะไปกินอะไรนะอ่าอ่า อ่าฮะกินขนมอ่ะ
แกคือ
อ๋อกินแครกเกอร์อ่าโอเคอ่าอ่าอ่า อืมอืมโอเคแล้วก็เออก่อนผมลืมนะผมจะมี meetup นะครับ เอ่ออย่างน้อยน่าจะลองมี meetup ที่เอ่อกรุงเทพนะครับ หนึ่งครั้งไม่ไม่รู้เมื่อไหร่แต่ผมก็จะเอ่อก็ เอ่อมี plan นะคือเราจะต้องเดินทางไปกรุงเทพต้องบินไปกรุงเทพครั้งหนึ่งก่อนแล้วก็จะไปรับ รถที่โน่นนะครับ แล้วก็เอา กลับไปที่เชียงใหม่เชียงดาวนะครับ แล้วก็คงต้องไป ไม่รู้นะอาจจะต้องไปทุกอาทิตย์นะมั้ง
Abu
Isabel Isabel <laughs> โอเค Isabel อ่าไปไปเล่นไปเล่นกับออกเซน ไปเล่นกับออกเซน
Alfa
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยว
Alfa.
เดี๋ยวได้ได้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกไม่นานน่าจะเสร็จวิดีโอเสร็จแล้วครับ ก็คงจะต้องไปกรุงเทพทุกทุกอาทิตย์แล้วมั้งดูก่อน หรือว่าบางทีถ้าได้ยืมยาวกว่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมได้ยินนะจาก EVme คือมันเป็น หนึ่งอาทิตย์แค่นั้นอะ ที่ผมเคยยืมมากกว่าหนึ่งอาทิตย์นะเขาที่แล้วโอราเขาให้ยืมสองอาทิตย์ ก็ถ้าจะให้ดีนะผมน่าจะลองยืมโอราศูนย์เจ็ดสองอาทิตย์มั้งหรือว่าไม่รู้อะสิบวันอย่างเงี้ยนะ จาก จาก M จากอะไรนะ เฮ้ยโอราเป็นอะไรนะ Great Wall จี วี เอ็ม ใช่ Great Wall Motors นะครับ แต่ว่าก็คงจะอย่างนั้นนะครับ คือเอ่อทุกอาทิตย์ต้องไปกรุงเทพเปลี่ยนรถ ปิกมา แล้วก็ขับ test อะไรหน่อย เอ่อแล้วก็ตอนอยู่กรุงเทพมันต้อง plan ว่าโอเคจะมี meetup วันหนึ่งมั้งต้องเผื่อเวลาไว้หน่อย แล้วก็มี meetup ที่ไหนยังไม่รู้เลยนะเอ่อแล้วก็ ตอน meetup ที่เชียงใหม่นี่มันง่ายกว่า แล้วก็จะจะจัด meetup ที่ Ceramic Pro เหมือนเขาได้แล้วนะครับ ก็ดีนะอืมแล้วก็อาจจะมี meetup สักสองครั้งนะมั้งที่ Ceramic Pro เพราะว่า บางคนไม่มีโอกาสไปครั้งแรกนะก็จะได้มีโอกาสไปครั้งที่สองนะครับ นอกจากนั้นก็ ก็คงไม่มี plan อื่นนะก็คงจะชิลๆหน่อยทำทำงานใช้เวลากับครอบครัวกินข้าวหน่อย chill enjoy เมืองไทยนะครับ โอเค นั่นคงจะไม่แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ